สวัสดีนะคะ วันนี้ เราอยู่กันที่ Jolly Jungle Playland นะคะ พาน้องชีต้ามาเล่นสไลเดอร์กับบ้านบอลนะคะ Go โอ้โหเดี๋ยวซื้อบัตรก่อนลูก ซื้อบัตรก่อนครับ
เอากี่ชั่วโมง
ไหนดูซิ ไม่
ไม่อะไรต้องจ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังค์ก่อนไม่จ่ายตังค์พี่เขาไม่ให้เข้านะชีต้าออกมาก่อนเร็ว ต้าครับ
เอา2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมง
ต้าจะเอากี่ชั่วโมง two หรือ three เอา two หรือ three Three เลยเหรอ three เลยเหรอ three ไหวไหม two หรือ three เอา two หรือ three two หรือ three one เอาเท่าไหร่ one เดี๋ยวป๊าป๊าจ่ายตังค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวลูก โอเคเดี๋ยวต้าใจเย็น ปิดประตูเลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นลูก ใจเย็นเย็น เอ๊ะสวนสนุกเรามากันครั้งแรกนะคะ อยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ ชีต้าไปไม่รอใครแล้วนะคะ
สูงมากเลยชีต้าจะลงไหวหรือเปล่าไหนมาลองติดตามกันดู ว้าวระวังขานะ โอ้ยมันเร็วมากเลย
ชิต้าจ้าเอ๋ ขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวตกนะ จะจ้ำเลยเหรอ ไปสไลด์ตรงนู้นก่อน ไปสไลด์ก่อน
ต้าจะโดดเหรอ ตารับไหมจะโดดไหม ฮัลโหล ฮัลโหลมาสไลด์มาเลย
กลัว กลัว
อ้าวไปไหนอ่ะ
กำลังเดินกลัว
อ้าว
โนเลยเหรอ ลงทางนู้นดีกว่า ปลอดภัยกว่า ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะ นี่ครับ ฝั่งนี้เคยไป ใหญ่มันเข้าโดนัททุกลูก
เอาไปกิ้งอยู่งั้นทำไมอ่ะ
ลงไปเลยลูก
กิ้งลงไปเลย
ลงไปเลยครับ
กล้าลงเปล่า เออไปเลยลงไปเลย
อ่ะแล้วขึ้นไปขึ้นทางโน้น
โอ้ยเก่งมาก ฮัลโหล มาเร็ว ขึ้นอีกเหรอ ขึ้นอีกเหรอ ฮัลโหล
อ่ะสไลด์ลงมา สไลด์ลงมาเลยอ่ะตามมาเจ้มา
อ่ะปล่อยมือเลยตามมาเจ้มาเลย
ตามมาเจ้ลงมา
ไอ้ต้าไม่กล้าก็จะขึ้นไปทำไม
ไม่ตามสาวตามสาวเห็นสาวมา จะตามสาว
อ่ะลงมาเลย
ลงมาเลยสไลด์ลงมา
ว้าว one two three
อะไรเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ติดใจเอาใหม่เอาไป
เอาไป ลงดงดันทุกลูกเลย ครับลงไปเลย ท่าไหน ไปเลย มาม่านี่เหรอ อันนี้ต้าใคร และนี่ใคร โอเคมาม่า
มาม่าลงมาแล้ว ทำไมต้องลงอย่างนั้นน่ะลูก
แต่ต้ากลัวต้าเอาเล็กก่อนไหม ต้าไปเอาเล็กก่อนไหม มาเล่นที่นี่ครั้งแรกนะคะ น้องชีต้าสนุกมาก โอ้โห
นี่คันใหญ่นี่ นี่ นี่ ว้าว
เหนื่อยมาก
สภาพแม่เป็นไงบ้าง ก็ไม่ต่างอะไรกับอีเพิงดูสภาพหัว
เยอะ ต้าสนุกไหมเอาไปเลยเหรอ
นี่ แค่ด่านแรกนะ
ไปเถอะก็บอกว่าไป
ฮะ บายเลยเหรอ bye bye ทำอะไรตา ตาเล่นอะไรอ่ะอยู่ในโรงเรียนเหรอ
ต้าครับต้ามาทำกุมารก่อน มาม่านั่งไม่ได้มันของเด็ก อ่ะหมุนมาสิหมุนมา หมุนมาหมุนมา หมุนมา ยังไงทำยังไงให้ออกมาได้ ไหนทำยังไงให้ออกมาได้ ไหนฝึกวิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวเองสิขยับล้อแล้วนะคะ
เกี่ยวอะไรกับเก้าอี้ลูก
ไม่ไปกระแทกมันสิลูกไหนทำยังไงให้ออกมาได้ ทำยังไงให้รถออกมาได้ไหนทำยังไง หมุนมายังไง อ่ะ ขยับมาสินั่นแหละ เห็นไหมได้แล้วชิต้าเก่ง ฝึกลูกให้แก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะเราจะพยายามช่วยลูกให้น้อยที่สุดนะคะ
ว้าว ขึ้นดีๆนะ ระวังตกลงมานะ
นี่ตามามาช่วยตาครับมาช่วย
ไปแล้ว อุ้ย อุ้ย มีเมสด้วยห่วย ป๊าป๊าเกือบสะดุด ไปทางไหน
จะไปหาบอล
ไปต้องออกไปข้างนอกต้องออกไปข้างนอกครับ
ไปยังไงอ่ะ
อันนี้มาทางลงต้ามาผิดทางแล้ว ตามมาทางนี้เร็ว ว้าว
ไม่เป็นไรลูก ขึ้นมาใหม่ ไม่เป็นไร ขึ้นไปเดี๋ยวมาช่วย บอล เอาบอลออกมาตรงนี้เลยเหรอ
เอาบอลมาได้ไงเนี่ย
ยังไง ครับ ครับผม
ก็ให้คนอื่นเล่นก่อนไงแล้วก็ไปเล่นอื่น
ตั้งหลายคันให้อาเจ้เล่นก่อน ตาเล่นคันอื่นบ้าง ครับแบ่งกันลูก เอาออกมาเอง เอาออกมาเองทำยังไงให้ออกได้ ทำยังไงให้ออกได้ โอเคเก่ง ให้อาเฮียเล่นให้อาเฮียเล่นลูก ตาเล่นอันนี้ แบ่งกันไม่ใช่ของเรา ตาไม่เล่นแล้วคนอื่นเขาก็เล่นบ้าง อาทีบซีทีบกลัวแล้วนะคะ ล้างจานยังไงครับเปิดก๊อกน้ำล้างจานครับ เชฟต้านะคะเชฟต้าทำอะไรครับ เชฟต้าทำอะไรให้เรากินครับ น้ำไม่เปิดไม่มีน้ำเตามาตั้งเอาเตามาตั้งแล้วเปิดไฟเร็ว ใส่น้ำแล้วเอาเตามาตั้งแล้วเปิดไฟเร็ว ฮะ น้ำไม่มี เอาผักด้วยผัก ไหนผักอยู่ไหนชิต้า ไปเอาผักมา นี่ไงเอาแครอทด้วยอะเถอะ คิดตังค์ด้วย
เอารถไปช้อปปิ้งเลยเหรอต้า เอารถไปช้อปปิ้งอะไรอ่ะ อ้าว อ๋อเอามาหั่นไม้เอามาเลื่อยไม้เหรอ
มาพักทานของว่างกันก่อนนะคะ คุณแม่มาเหนื่อยมาก แก่แล้วนะคะ ปล่อยลูกเล่นไปก่อนนะคะ เล่นคนเดียวไปก่อน
พ่อแม่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> อีพ่ออีแม่ ขอนั่งกินก่อนนะคะ ครับหนูเอาอะไร ต้าเอาอะไรครับ ไปกับป๊าป๊าได้ไหม ป๊าขอนั่งพักก่อน
เอาอะไรลูก
จะล้างมือ ต้ากินอะไรครับ กินอะไรครับ
ไก่
ไหนบอกหมาม่าซิต้ากินอะไร กินไก่ให้หมดก่อนแล้วค่อยเข้าไปเล่นพี่เขาไว้ให้เอาของกินเข้าไป
เอามาเดี๋ยวป๊าป๊าฉีกไก่ให้ เอาขโมยแมสมาไปไหน
มันก็วางแมสแกแล้วมันก็ไป ขึ้นบันไดไหม ถ้าขึ้นบันไดไหม ไหนตามอาเจ้อาเฮียขึ้นไปดูซิเขาไปไหนกัน ไปเลยครับ เข้าไปดูครับข้างในมีอะไรครับ เดินไปเลย เดินไปเลยครับ เดินข้ามไปเลยเดินข้ามไปเลย ลงไปทางโน้น ลงดีๆลงดีๆเกาะไว้เกาะดีๆ
จริงๆมันเป็นทางแบบนี้นะคะ
อ๋อมันเป็นทางเหรอคะ
แล้ว มันหลุดออกมาค่ะ
อ๋อเหรอคะ หนู
เจ๊อย่าหยิบนะ มันเป็นที่ให้เขาเหยียบนะคะไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
เหยียบตลกดี
<laughs> น้องไม่รู้เรื่องค่ะ น้องยังเล็กอยู่ ข้ามไปเดินข้ามไป ไปเลยข้ามไป ใหญ่เหรอ มันใหญ่เหรอ อะไรมีอะไรบ้างไหนบอกมาม่าสิ ไหน วันอยู่ไหน ไหนวันอยู่ไหน วันอยู่ไหน แล้วนี่อะไร แล้วนี่ two ที่ แล้วอะไรอีก
ซิกอยู่นี่
ไหนมีเลขอะไรบ้าง
อ่ะมี
อ่ะ
6 โมง5 โมง
ไฟ
โอเค โอเคแล้วก็ bye bye แล้วชิต้าเดี๋ยวเรากินข้าวกันหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วนะคะ bye bye นะคะ
เดี๋ยวต้องเอา wristband ไปคืนพี่เขาก่อน
เดี๋ยวเอา wristband ไปคืนก่อน wristband ไปคืนนะคะ
wristband ไปคืนชิต้าหมดเวลาแล้ว
ไป
อันนี้ของตาเอาไปคืนพี่เขาแล้วก็
ไหนชิต้าหมดเวลาแล้ว
bye bye
bye bye ก่อน
bye bye
bye bye ก่อนแล้ว
bye bye kiss
bye bye kiss ด้วย
bye bye kiss กระบุกิบุ
kiss ด้วย
กิบุกิบุ
กลับบ้านแล้วนะคะ
bye bye
จักรยานเดี๋ยวไปเล่นที่บ้านลูกล้างแอลกอฮอล์นะคะ เลิกแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่รองเท้ากลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจน้องชิต้าด้วยนะคะ ชิต้าใส่รองเท้าผิดด้านหรือเปล่า เอาไม่ผิดเหรอใช่ไหม ไหน